สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองห้าหกแปด วันนี้พูดเรื่องเงินเข้าสิทธิ์บัตรคนจน เงินเข้าผู้สูงอายุผู้พิการ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง หก ปี และเงินเข้าอสม เดือนธันวาคม สองห้าหกแปด ว่าเข้าวันที่เท่าไหร่ เข้าเท่าไหร่บ้างดังนี้ครับ บัตรคนจนครับเดือนธันวาคม สองห้าหกแปด วันที่หนึ่งธันวาคมครับ วงเงินซื้อสินค้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวา วงเงินช่วยค่าเดินทางเจ็ดร้อยห้าสิบก็ใช้ได้ตั้งแต่หนึ่ง หนึ่งธันวาถึงสามสิบเอ็ดธันวาหกแปดนะครับ วงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อสามเดือน อันนี้เงินเข้าตั้งแต่หนึ่งตุลาหกแปด เขาให้ใช้ตั้งแต่หนึ่งตุลาหกแปดถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปด ใช้วันไหนก็ได้ ถ้าหากว่าใช้แล้วหมดไปวันที่หนึ่งมกราคมหกเก้าเข้าใหม่ ใครยังไม่ใช้ในเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกา แปดสิบบาทนี้ใช้ได้กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ ใช้ได้ในช่วงหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดนะครับ แต่ถ้าใครใช้หมดไปแล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่มีครับในเดือนธันวาก็ต้องรอวันที่หนึ่งมกราคมหกเก้าเข้าใหม่นะครับ ซึ่งวงเงินบัตรคนจนวันที่หนึ่งธันวาคมนี้นะครับ วงเงินเข้าบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปรูดซื้อสินค้ากับร้านค้าได้นะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ ข่าวที่ว่า รัฐมนตรีคลังบอกว่าจะ ให้ใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนไปซื้อของกับร้านค้าคนละครึ่งพลัสได้นั้นนะครับ จนถึงวันนี้ยังยังไม่ได้ประกาศนะครับว่าเริ่มใช้ได้วันที่เท่าไหร่นะครับถ้าว่ามีความคืบหน้า บัตรคนจนไปซื้อของร้านคนละครึ่งพลัสได้เมื่อไหร่ จะแจ้งให้ทราบอีกครั้งแต่รัฐมนตรีช่วยว่าการแต่รัฐมนตรีคลังนะครับ แล้วก็รองนายกรัฐมนตรีนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวไว้แล้วว่ารัฐบาลกำลังเชื่อมโยงข้อมูลอยู่ ให้ร้านคนละครึ่งพลัสเนี่ยให้รับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนได้ส่วนจะได้วันไหนต้องรอฟังข่าวอีกครั้งนะครับ บัตรคนจนครับสิบเก้าธันวาคมหกแปดผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนที่เป็นผู้พิการนะครับจะได้เงินเพิ่มเบี้ยความพิการสองร้อยบาทเฉพาะผู้พิการมีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ สองร้อยบาทโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลัก เงินสองร้อยก็จะโอนเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยพิการปกติทุกเดือนนั่นแหละครับ เฉพาะคนไม่มีพร้อมเพย์เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยพิการนะครับส่วนใครมีบัญชีพร้อมเพย์เงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะ บางคนก็อาจจะบัญชีรับเบี้ยพิการกับบัญชีพร้อมเพย์เป็นบัญชีเดียวกันก็เงินเข้าบัญชีเดียวกันนะครับ ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปดครับผู้ผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ จะมีการโอนเงินพิเศษหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยรอบเก็บตกรอบที่สามนะครับ อันนี้เงินเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับยี่สิบสี่ธันวาส่วนใครไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เลยเงินนี้ก็จะเข้าเหมือนกันครับ เข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับโดยปกติเงินพิเศษผู้สูงอายุซึ่งเป็นเงินเดือนละร้อยของเดือนกุมภาพันธ์หกแปดถึงกันยายนหกแปดอันนี้เขาโอนไปแล้วตั้งแต่ ตั้งแต่เดือนกันยายนนะครับแต่ว่ายังมีผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์บัตรคนจนยังไม่ผูกพร้อมเพย์เขาก็มาโอนเก็บตกให้ในเดือนตุลากับเดือนพฤศจิกาในวันที่ยี่สิบสี่ตุลากับยี่สิบสี่พฤศจิกา ถึงกระนั้นยังมีคนไม่ได้รับครับเพราะยังไม่ผูกพร้อมเพย์ เขาก็เปิดโอกาสให้ไปผูกพร้อมเพย์ไม่ช้ากว่าสิบเก้าธันวา ใครไปผูกพร้อมเพย์ไม่ช้ากว่าสิบเก้าธันวาเงินหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยรอบโอนเก็บตกรอบที่สามนะครับ ก็จะ โอนยี่สิบสี่ธันวาแต่ถึงจะไม่โอนแต่ถึงจะไม่ผูกพร้อมเพย์รอบยี่สิบสี่ธันวาซึ่งเป็นโอนเก็บตกครั้งที่สามรอบสุดท้ายนี้ใครไม่ผูกพร้อมเพย์เลยกรมบัญชีกลางเขาจะโอนเข้าบัญชีที่ใช้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุปกตินั่นแหละครับอันนี้ก็แจ้งมาให้ทราบครับ ต่อไปครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึงหกปีหกร้อยบาทของเดือนธันวาคมโอนวันที่เก้าธันวาคมหกแปดโอนเข้าบัญชีคุณแม่ที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เอาไว้นะครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหกร้อยถึง หนึ่งพัน หกสิบถึงหกสิบเก้าปีหกร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้าปีเจ็ดร้อยแปดสิบถึงแปดสิบเก้าปีแปดร้อยเก้าสิบปีขึ้นไป หนึ่งพัน นะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดโอนวันที่เก้าธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับ เบี้ยพิการนะครับแปดร้อยถึง หนึ่งพัน นะครับของเดือนธันวาคมหกแปดโอนวันที่เก้าธันวาคมหกแปดนะครับโดยผู้พิการอายุต่ำกว่าสิบแปดปีได้ หนึ่งพัน บาทครับเบี้ยพิการผู้ผู้พิการอายุสิบแปดปีขึ้นไปได้แปดร้อยบาทอัตราการจ่ายเบี้ยพิการยังไม่เท่ากันนะครับ เรื่องนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพมเคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวว่าจะผลักดันเสนอเข้าที่ประชุมคอรอมอเพื่อของบกลางของปีสองห้าหกเก้าเพื่อปรับ ปรับเบี้ยพิการให้เป็นพันทั่วหน้าก็รอฟังข่าวกันต่อไปครับว่าการผลักดันของรัฐมนตรีพมจะทำได้สำเร็จเมื่อไหร่แต่ปัจจุบันนี้ยัง แบ่งเป็นสองอัตราอยู่นะครับสิบแปดปีขึ้นไปได้แปดร้อยต่ำกว่าสิบแปดปีได้ หนึ่งพัน เบี้ยพิการก็โอนเข้าบัญชีที่เคยรับทุกเดือนนั่นแหละครับจะโอนวันที่เก้าธันวาคมหกแปดนะครับ สิบห้าธันวาคมสองห้าหกแปดนะครับเกี่ยวกับอสมครับเงินเข้า ค่าบริการอสม สองพัน บาทเป็นค่าบริการของเดือนพฤศจิกายนนะครับโอนสิบห้าธันวาคมสองห้าหกแปดโอนเข้าบัญชีธกสนะครับ ส่วนการหักชกสสม ยังไม่ทราบเพราะการประชุมคณะกรรมการสมาคมซึ่งเขาจะประชุมในช่วงต้นเดือนธันวาคมหกแปดเมื่อประชุมกันเสร็จแล้วก็จะ เว็บไซต์สมาคมชกสสมเขาจะทำข่าวออกมาก็จะติดตามข่าวมาเล่าฟังครับว่าหักชกสสมหักสิบห้าธันวาคมหกแปดนี้จะหักเท่าไหร่กันครับ ทั้งหมดเป็นเรื่องราวของเงินเข้ากลุ่มต่างๆในเดือนธันวาคมสองห้าหกแปดครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ